เน็ตหมุนบ่อยมาก มันจะได้ไปถึงไหนเนี่ย <laughs> จะได้ถึง15 นาทีหรือเปล่า โอ้ยแย่จังเลย ปีนะเนี่ย จะรอดหรือเปล่า จะรอดหรือจะร่วง เอ้ย อากี ฉันขึ้นสองรอบแล้วเน็ตมันหมุนติ้วติ้วติ้ว นี่ก็หมุนเหมือนกันนะ ก่อนที่ขึ้นมาเนี่ยหมุนติ้วติ้วกดทั้งสามสี่รอบ ฉันก็ฝืนที่จะไลฟ์มัน <laughs> สัก15 นาทีก็ยังดีเนาะ ฉันละเซ็ง เน็ตรายปีถ้าใช้แล้วมันหมุนอย่างเงี้ยก็โห เสียเงินฟรีนะเนี่ย2,000นะ แย่ มันเป็นอะไร เน็ตมันหมุน มันหมุนติ้วติ้ว หรือว่าตอนเย็นนี้คนใช้เยอะหรือเปล่ามันก็เลยหมุน แต่เมื่อเช้านี้ก็ไลฟ์ไม่เป็นไรนะ คงจะเป็นเพราะตอนเย็นคนใช้เยอะละมั้ง มันก็เลยหมุน มันเป็น เน็ตรายปีอะไม่ดีเท่า9 บาทเหรอใช่ <laughs> ไม่ดีเท่าเก้าบาทเก้าบาทยังยอดเยี่ยมกระเทียมดอง แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นมาแบบว่า ถ้าเรากดเข้าไปดูยอดเงินใช่ไหม มันก็จะขึ้นมาบอกว่า สมัครเน็ตเก้าบาท12 ชั่วโมง บางทีมันก็ขึ้นมา24 ชั่วโมง ถ้าเรามีเงินในโทรศัพท์เยอะมันก็ไม่ขึ้นเก้าบาทนะ มันก็จะขึ้น30กว่าบาท50 บาทอะไรเงี้ย แล้วแต่ว่ามันจะขึ้นมาให้เรา เรากดหนึ่งแล้วก็ ใช้เลยอะไรเงี้ย มันจะมีตรงนั้น 9 บาทมันไม่มีตลอด ถ้าเรามีเงินเยอะมันก็ จะให้เราสมัครเน็ตเยอะ มันก็ให้เราสมัครเน็ตน้อย <laughs> เราใช้9 บาทอยู่ประมาณ3 วันนี่แหละ แล้วก็จะมา10 บาท แล้วก็มา15 บาท ถ้ามีเงินเยอะมันยิ่งให้สมัครเยอะ เมื่อวันก่อนน่ะ มันขึ้นมาบอกว่า10 วัน200นู่นน่ะ เออ มันเห็นเรามีเงินในโทรศัพท์เยอะไง10 วัน200 บาทว่างั้น สนใจกด1แล้วก็ส่งอะไรเงี้ยเออ มันไม่ให้สมัคร9 บาทแล้วลงเถอะ เจอย่าวางสั้นหลายห้องใจบ่ดีอยู่เนี่ย เดี๋ยวมันก็หมุนติวติวอยู่นะ ฉันก็กลัวมันหมุนอยู่เนี่ย ฉันขอสัก15 นาทีนะเน็ตจะเพิ่งหมุนนะ ขอสัก15 นาทีจริงๆ15 นาที20 นาทีประมาณนี้แหละ บอกว่าเปิดการมองเห็น แล้วก็หนีพี่แมวมาเมื่อกี้พี่แมวหมุนติ้วติ้วแกลงหรือเปล่าไม่แน่ใจ พอแกหมุนตั้งนานแล้วเราก็เลยออกมา แล้วก็มาลองไลฟ์ดู ขึ้นครั้งที่สองนั้นเนี่ย ครั้งแรกไม่ได้ ไลฟ์ไม่ได้เลย หมุน ขอบคุณ11 ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ดอกกุหลาบสวยๆนะคะ แตนแตนคอโตนอน เด้อเป็นไข่เอา คือเป็นไข่เธอไข่ใจบ่ เป็นไข้ใจเหรอเธอ โอ้ยคนจังเจไม่เป็นไข่ใจอะนะ พักผ่อนหลายๆเด้อหายเร็วๆเด้อ เพิ่งไข้วันนี้เหรอ พักผ่อนเยอะๆ เปล่าหวัดใหญ่ โอ้ ทำไมเป็นหวัดใหญ่ล่ะ เออเออพักผ่อนพักผ่อนหายเร็วๆ หายไวๆ มีคนให้อ้อนหรือยัง บอกเขาหรือยัง อ้อนน่ะ ไปอ้อนน่ะ <laughs> บอกให้เอไปอ้อน ไปอ้อนสาวๆ แต่เองเขาเป็นไข้อะตัวเขาร้อนมากเลยอะอะไรเงี้ยเออ ไปอ้อนอ้อนสาวๆ จะได้เหยียบ130เอง เอาไปไปนอนนอนนอน อืม สวัสดีค่ะพี่ป้อมเพชรสวัสดีค่ะ หายไวๆนะเจ๊ว่างั้น เขาเป็นไข้หวัดใหญ่เขาเป็นทีเขาไม่ได้เป็นไข้หวัดน้อยๆนะไข้หวัดใหญ่นะ ยาเขายิ่งไม่รู้ เอาเธอก็ไปอ้อนสิ อ้อนอ่ะอ้อนเป็นไหมคนไม่สบายเนี่ยจะขี้อ้อนเธอไปอ้อนเลย อ้อ ทานข้าวหรือยังเอ่ย บ่าวด้วงบ่าวด้วงสวัสดีค่ะบ่าวด้วง อ่อนได้แต่เขาจะอ่อนกลับไหมเออนั่นแหละอ้อนๆเข้าไป ลองดูเขาไม่ว่าหรอกคนป่วยน่ะ อ้อนเลย เชื่อเรานี่ <laughs> แต่เขาบอกเจ๊กินยาหรือยังไปหาหมอไหมถ้าไม่ดีขึ้นไปหาหมอนะ นอนพักผ่อนเยอะๆหันตัวเขาก็จะได้ว่าตัวเองเจ๊ ถ้าไม่ดีขึ้นก็ไปหาหมอนะนอนพักผ่อนเยอะๆกินน้ำเยอะๆนะอะไรอย่างเงี้ยเออ เจ๊เอ้ยอ้อนสิ ไม่นานว่ามีแฟนเป็นว่าแต่เขา เขาอ้อนกลับก็ดีแล้วต่างคนต่างอ้อนน่ารักดีออก <laughs> ขอบคุณนะคะ11ล้านดวงใจค่ะ ไปละนอนสักหน่อยโอเคโอเคกินยาด้วยเด้อกินยาพักผ่อนเยอะๆสวัสดีคุณเจนะคะจากพี่ป้อมเพชรนะคะ ที่แรกขึ้นมารอบนึงแล้วพี่ป้อมเพชรเน็ตมันหมุนติ้วติ้วติ้ว อืม ก็เลยแบบสู้เขาไม่ได้อะเขาหมุนหมุนหมุนก็เลย สิ้นสุดการไลฟ์เลย แล้วก็ไปลบคลิปที่ไลฟ์เมื่อกี้นี่ออกไป มันใช้ไม่ได้มันหมุน เลยไปลบออก อันนี้ก็ฝืนเขาอยู่ตั้ง3รอบ เขาบอกว่า ไม่เชื่อมต่อใช่ไหมคุณจะหยุด stream หรือว่าจะ stream ต่อใช่ไหมแล้วก็กด stream ต่อ stream ต่อกดอยู่3รอบอ่ะ มันถึงได้นิ่งให้ไง เซ็ง สวัสดีคุณอากิ ฟ้าเริ่มมืดแล้ว ฟ้าเริ่มมืด ข้างหน้านี่ก็เป็นหน้าต่าง ไปและแม่วาไลโอเคโอเคเจ มึงจะไปหาแม่อีก พักผ่อนดีกว่ามั้ง ถ้างั้นไปก็ไปเปิดแกไว้ แล้วเธอก็นอน ทักทายแป๊บหนึ่งก็พักผ่อนเลย อากิจ้าเขาไปแล้วนะหุ่นน่ะ <laughs> อากิจ้าเขาไปแล้วนะนอนดีกว่า โอเคนอนนอนนอนพี่ป้อมเพชรนะ bye bye love love นะคะ bye เจ้ว่างั้น เมื่อกี้นี่ยายดวงหรือบ่าวด้วงเมื่อกี้เนาะไปแล้วเหรอ เสียเจบอกสบายกว่ากัน เออนอนเหอะนอนเหอะพักผ่อนให้เต็มที่ หายป่วยแล้วค่อยมีเวลาถมเทไปไรอ่ะ มีเวลาอีกเยอะ บ่าวด้วงไปแล้วเหรอเมื่อกี้ถ้าอ่านไม่ผิดไม่รู้ชื่อช่องอะไรไม่รู้เต็มๆน่ะ เห็นแต่ว่าเป็นบ่าวด้วงอะไรเงี้ย ใบกระแตอะไรเนี่ย สวัสดีค่ะใบกระแต เป็นยังไงเนาะใบกระแตอะไรเนี่ย ดอกไม้ค่ะ ดอกกุหลาบ แจกันค่ะ 11 นาทีแล้วทุกคน สวัสดีค่ะ ไก่น้อย คนร้อยเอ็ด สวัสดีค่ะ เลิฟสองขอบคุณค่ะ ไก่น้อยบอก FC ครับ ไก่น้อยใกล้ใกล้ครบยังชั่วโมง เจอสัก20 นาทีเนาะ20 นาที ไก่น้อยคนร้อยเอ็ด ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่อ่าน ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ ยินดี ถ้าว่างๆก็แวะมาใหม่ได้เด้อ ใบกระแต พี่ปอมเพชรบอกว่าคุณไก่น้อย สวัสดีครับ ใบกระแตค่ะ ไก่น้อยบอกว่าสวัสดีรอบบ้านทุกคนครับ ทุกคนทานข้าวเย็นหรือยังเนาะ ทางนี้ยังไม่ได้ทานข้าวเลย ไม่รู้จะกินกับอะไร คุณปอเพชรบอกว่าคุณใบกระแตสวัสดีครับ แปลว่าอะไรเนาะใบกระแต ชื่อแปลกดี ป้อมเพชรกินข้าวหรือยัง ไก่น้อยกินข้าวหรือยัง ไก่น้อยวันนี้ออกไปไหนหรือเปล่าไปงานหรือเปล่า ไปงานหรืออยู่บ้านเอ่ย อยากกินขนมอ่ะ อยากกินขนมอ่ะพอดูไลฟ์เพื่อนดึกๆเนาะมันก็จะทำให้เราหิวอยากกินโน่นนี่นั่นโอ้ มันต้องมีขนมไว้เนาะ ยิ่งไปดูคลิปเพื่อนน่ะถ้าเห็นเพื่อนเขากินส้มตำหรือว่ากินอะไรที่แบบเราเห็นเราก็อยากกินไปด้วย อีก5 นาทีนะคะอีก5 นาทีก็จะลงไลฟ์นะคะ เมื่อเช้านี้ไม่ได้คุยมัวแต่ร้องเพลง ไม่ได้คุยเลยร้องเพลงอย่างเดียวเลยเมื่อเช้านี้ พี่แมวแกน่าจะลงไลฟ์แล้วแหละเห็นเงียบๆแล้วเนี่ย แกเงียบแล้ว ไม่รู้เป็นอะไรโทรศัพท์มันชอบค้างเมื่อเช้านี้ก็ค้าง ต้องเอาโทรศัพท์อีกเครื่องมาอ่านคอมเมนต์อ่ะ อะไรก็ไม่รู้ อีก4 นาทีนะคะ อ่ะ หมุนอีกแล้ว เฮ้ยอย่าพึ่งสิยังไม่20 นาทีเลยจะหมุนไปไหนล่ะ อีกแค่3 นาทีเองจะรีบหมุนไปไหน ถ้าหมุนแตน กด ลงไลน์เด้อพี่ป้อมเพชรถ้ามันหมุนอีกรอบนึงเนาะ โทรศัพท์หล่น เฮ้ย ทุกคนขออนุญาตลงไลน์เด้อไม่เห็นคอมเมนต์คอมเมนต์น่าจะค้างก็แหละ บ๊ายบายจ้าทุกคนขอบคุณพี่ป้อมเพชรไก่น้อยนะคะ ใบกระแตอากินะคะบ๊ายบายจ้า เครื่องน่าจะค้างก็แหละ